สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับอ้อมๆ คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ้อมๆ ได้ยำมาฝากพี่ฝากน้องฝากทุกๆ คนกินนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือยำฮอทดอกใส่วุ้นเส้นนะคะ ยำฮอทดอกใส่วุ้นเส้น หรือสิเรียกยำวุ้นเส้นใส่ฮอทดอกก็ได้เด้อจ้าเด้อ บ่ผิดหยังเนาะ สิเอิ้นจั่งใดก็เอิ้นไปโลดนะคะ ว่าแต่กินแล้วมันแซ่บเนาะค่ะเนาะ ในนี่ก็สิมีฮอทดอกนะคะ มีฮอทดอก แล้วก็มีวุ้นเส้นนะ วุ้นเส้นอยู่ต่างประเทศอะ คันแม่นบ่ได้กินของไทยเฮาเลยนี่ก็เส้นเนี่ยรู้สึกว่าจะบ่ได้เหนียวนุ่มคือของไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ <coughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เฮาอยู่ต่างประเทศ เฮาพอได้มีได้กินได้หยังก็พอหายอยาก ก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวกลับไปบ้านเฮาจั่งไปกินแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮามาลงมือกินยำฮอทดอกใส่วุ้นเส้นนำกันจ้า แซ่บๆ งับไส้กรอกมาไว้นี่ก่อน แมงวันนี่ก็มาดีๆ จ้ะ แซ่บๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ แมงวันหลายๆ มะเขือเทศ แซ่บ <coughs> อันนี้กระเทียมดอง กระเทียมนี่อ้อมกระดองเองจ้ะ ซื้อแพง เอาไปดองเองได้หลาย ซื้อกระเทียมสด แล้วก็เอามาดองจ้ะ กระเทียมอ่อน กระเด็น มื้อนี้ฮ้อนจ้ะ เหงื่อแตก เหงื่อแตก เส้นบ่ค่อยเหนียวจ้ะ ไปถางป่าในสวน ไปถางหญ้าในสวนมา มือโพง มือโพงว่าซั่น มือโพงเลยจ้ะ มือโพง ฝนตกมาสองมื้อหนึ่งหญ้าขึ้นเต็มเลย ถางบ่ได้แล้วอยู่จ้ะ ค่อยๆ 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 ถาง มื้อละเล็ก มื้อละน้อย เผ็ดจ้ะเผ็ด <coughs> ง่ายมาไว้ทั้งนี้ ง่ายไปแล้วก็ง่ายมากฮอตดอก ยำมึงเวลาตกใจหมด ก็จังเพิ่งกินคือ46 นาทีไว้แถวว่าท่าน ที่แท้เป็นวินาที โอ้คำบักไง คำตาสวดพี่น้อง แนมมึงขาวไปหมดอ่ะ อันนี้ยำวุ้นเส้นนะจ๊ะนี้เนี่ย เอามากองๆกันมั้ง จะได้เห็นว่าเป็นยำวุ้นเส้นเนาะเมื่อกี้เนี่ยแนมไปขาวอักลากไปน้ำกันเลย หลายอยู่เด้จ้ะเนี่ย กินหมดนี่บ่ต้องกินข้าวอีก น้ำตาเริ่มหงน้อยแล้ว เผ็ด แต่เผ็ดแต่แซ่บจ้ะ แมลงวันเกือบเข้าปาก กำลังจะเอาเข้าปากแมงวันบินมา อร่อยจ้ะ เสียแต่ว่า เส้นบ่ค่อยเหนียวนุ่ม น้ำตาหงหน่วยแล้ว พริกนี่เผ็ดขนาด พริกปลูกเอง <coughs> 10 กว่านาทีแล้วจ้ะ ขออนุญาตแป๊บนึง กลับมาแล้วจ้า โอ้ย เผ็ดหลายจ้ะ โอ้ย ปากโป <laughs> เผ็ดปากโป ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ ขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา บ่เจ็บบ่จนนะคะ พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปกับอ้อมๆ สำหรับมื้อนี้อ้อมๆ ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีจ้า